สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ก็เป็นวันที่หนึ่งเมษา เวลาที่นี่ก็ แปดโมง ห้าสิบค่ะ ปีนี้ก็ปีสองพัน ยี่สิบเอ็ด คือมีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือว่า มีเพื่อนส่งคลิปของพิมรี่พายให้ดู เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ ว่ายายเพ็ญอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ เลิกจากพ่อของลูกมาประมาณหกปีแล้วค่ะ ก็ ตลอนตลอนมาอยู่คนเดียว เรื่องมันยาวค่ะ อยู่กับเขามา เกือบยี่สิบห้าปีมีลูกสองคน แต่ออกมา ออกมาแต่เสื้อผ้า แล้วมาหาที่อยู่เอง แต่วันนี้ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ค่ะ จะมาเล่าเรื่องคลิปที่เพื่อนส่ง มาให้ เป็นคลิปของพิมรี่พาย ขายทุกอย่าง คือ เพื่อนส่งคลิปของพิมรี่พายมาให้ พอเปิดดู ก็เห็นเขาทำความดีค่ะ ปกติเนี่ยยายเพ็ญ ทำงานเยอะ เพราะว่าเป็นผู้ช่วยพยาบาล โควิดลง แล้วงานมันจะเยอะ เพราะว่า ถ้าคนใดคนหนึ่งในกลุ่มเราติดโควิด ก็จะโดนกักตัวที่บ้านนะคะ แล้วเขาก็จะเรียกยายเพ็ญไปซ่อมแซม คือยายเพ็ญไม่มีงานประจำทำ งานก็เยอะ แต่ช่วงหลังนี้ยายเพ็ญสุขภาพไม่ดี เพราะว่าอายุก็มากแล้วเนาะ ร่างกายก็ไม่ดีมาแต่ไหนแต่ไร แต่สู้ชีวิตมาถึงวันนี้ พิมรี่พายเป็นคนที่น่ารักมากค่ะ ความจริงนะไม่รู้จักเขาหรอก เพื่อนส่งคลิปมาให้ เห็นว่าเขาเป็นคนเก่ง และเป็นผู้กตัญญูกตเวที คือยายเพ็ญเนี่ย เห็นแล้วก็อยากจะทำอย่างเขา เพียงแต่อยากทำนะคะ เพียงแต่ว่า แต่ไม่ทำหรอกเพราะว่า พรสวรรค์ตรงนั้นไม่มี ดูแล้ว เขาเป็นคนที่พูดเก่ง เป็นคนมีพรสวรรค์ พูดก็เก่ง ขายก็เก่ง เป็นคนที่มีพลังงาน เป็นคนที่มีกำลัง มีพลังงานสูง เป็นคนต่อสู้ พอเข้าไปดูคลิปของเขาแล้ว เขาก็เป็นไอดอลของเรานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าชอบทันที แต่ก็เห็นเขามีคำด่าตลอด แต่ยายเพ็ญก็ไม่ได้ติดคำด่า เพราะดูหน้าตาของเขาแล้ว เขาเป็นคนที่มีหน้าตาเป็นมิตร แล้วก็คำด่าของเขา อย่างยายเพ็ญเนี่ยมองออกว่า เขาไม่ได้ด่า จากใจ มันเหมือนกับว่ามันเป็นสไตล์ของเขานะคะ แต่ไม่ได้มองการด่าของเขาเป็นการปกพร่องของเขา เขาไม่ได้ด่าด้วยใจ เขาด่าแต่ปาก ตามที่ยายเพ็ญคิดนะคะ ตามที่ดูดู แต่เวลาเขาทำเนี่ย เขาทำด้วยความจริงใจ โอ้โห ถ้ายายเพ็ญทำได้อย่างเขา ยายเพ็ญ โอ้ไม่รู้นะ ฝันเลยแหละ ปกติก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูในคลิปนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว เวลาทำอะไรเนี่ย จะมีจะมีที่ใส่หูนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่หูฟัง ฟังก็ฟังส่วนมากจะฟังธรรมะ ฟังครูบาอาจารย์ ฟังพระสอน เมื่อก่อนนี้ก็ไม่เป็นหรอกค่ะ ตอนที่อยู่กับสามี ตอนที่มีครอบครัวอยู่กับลูกกับสามี ก็ไม่เคยเอาอันนี้มาใส่หูฟังเลยค่ะ ไม่มีอะไร ถ้าฟังก็จะเป็นเพลง ทั่วๆไป ชอบฟังเพลง แต่พอย้ายออกมาอยู่คนเดียว ฟังธรรมะค่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องพิมรี่พายให้จบก่อนนะคะ ว่าทำไม พิมรี่พายเขาทำความดี มาดูคลิปของเขาก็เพราะว่า ยายเพ็ญอยู่บ้าน พักนี้ไม่ค่อยได้ทำงาน ก็เปิดดูคลิปของเขา ร้องเพลงก็เก่ง เสียงก็ดี ขายของก็เก่ง ไม่กี่นาทีเนี่ยขายปั๊บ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  โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ก็เชื่อเหมือนกันนะคะ ยายเพ็ญเชื่อว่าหลายคน ก็อยากจะมีความฝันอย่างเขา เพราะว่าเขาน่ะเป็นคนเก่ง ทำอะไรทำจริง ทำอะไรทำใหญ่ ยายเพ็ญดูแล้วใจหายนะคะ ใจหายเพราะว่า เขากล้า ใจเขากล้า ก็อย่างนี้แหละค่ะ เขาถึงประสบความสำเร็จ เขาให้ เขาได้มาแล้วเขาก็ให้ มันเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับหลายๆคน แม้แต่ยายเพ็ญเองมองดูแล้ว อยากทำอย่างเขาค่ะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะเป็นแบบยายเพ็ญ คลิปนั้นที่ยายเพ็ญได้ดู คลิปที่เพื่อนส่งมาให้ เป็นคลิปที่พิมรี่พาย ไปช่วยชาวอีสาน พิมรี่พายจะเขียนที่หน้าโพสต์นะคะ ว่า ดินแห้งน้ำตาไม่แห้ง หรืออะไรก็ไม่ทราบนะคะจำไม่ได้ พอเข้าไปอีสาน แล้วก็ถ่ายให้ดูว่า ดินแห้ง แตก แยกออกกันเลยค่ะ พอดิฉันดูแล้ว ดิฉันร้องไห้ เพราะอะไรทราบไหมคะ ยายเพ็ญก็เป็นคนอีสาน เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เห็นแล้วปิติ เห็นแล้วนึกถึงบ้านตัวเอง คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงครอบครัว คิดถึงชีวิตในช่วงตอนนั้น ตอนที่ยายเพ็ญอยู่บ้าน ยายเพ็ญจนไปหากบหาเขียด บ้านทุ่งแห้ง เวลาหากบหาเขียดเนี่ยก็ไปงัด งัดดินที่มันแตกนะคะ ยายเพ็ญจำได้ ยายเพ็ญถึงได้ปิติ นึกถึงสภาพตัวเอง ขอบคุณพิมรี่พายมากๆนะคะ ยายเพ็ญมาอยู่นอร์เวย์ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปี จนวันนี้ก็ สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ วันนี้ยายเพ็ญ ห้าสิบเก้า ปี ปีหน้าก็ครบรอบ หกสิบ ก็มาอยู่นานแล้วค่ะ แต่ไม่ค่อยได้ไปไทย เห็นคลิปของพิมรี่พายแล้วคิดถึงเมืองไทย คิดถึงบ้านนอก คิดถึงชีวิตเก่าๆ มันอยู่ มันยังอยู่ในความทรงจำนะคะ มาอยู่นอร์เวย์ ก็ไม่ได้ไปบ้านบ่อย เพราะปัญหาเยอะ บางคนเข้าไปไทยทุกปี แต่ยายเพ็ญเนี่ยไม่ได้ไปทุกปีหรอกค่ะ บางทีหกปีไปที สี่ปีไปที บางทีเกือบสิบปีค่ะ มันมีเหตุมันมีปัจจัย แล้วก็ขอบคุณเพื่อนในกลุ่มวัดนะคะ ที่เราเป็นญาติโพธิธรรมด้วยกัน ที่ส่งคลิปของพิมรี่พายขายทุกอย่างมาให้ดูคลิปนี้ ก็เลยอยากจะออกมาชมเชยว่าเขาเก่งมาก ดูคลิปของเขาแล้วเนี่ย ร้องไห้เลยค่ะ ปิติ คือปิติกับความดีที่พิมรี่พายทำ เขาทำอย่างนี้เอง เขาถึงรวย เขาเป็นผู้ให้ เขาถึงรวย แต่บางคนมีเนี่ยก็ไม่กล้าให้ เพราะกลัวมันจะหมด แต่พิมรี่พายให้ มันทำให้เห็นเป็นตัวอย่างว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ เขาได้มาเขาก็ให้ไป เขาทำบุญหลายแบบมาก ถึงจะไม่มีเวลาติดตาม แต่ก็เข้าไปดูคลิป ก็เริ่มรู้จักพิมรี่พาย แต่จะให้ดูทุกคลิปคงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าคลิปของเขาเยอะมาก อยากจะดูทุกคลิป แต่ถ้าดูทุกคลิปคงจะไม่มีเวลาทำอะไรค่ะ พอเข้าไปดูก็กดหัวใจให้เขาทุกคลิปที่ดูค่ะ เพราะว่าปิติกับพิมรี่พายขายทุกอย่าง ขอให้เขาเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งทุกด้านและทรงธรรมต่อๆไป เขาทำบุญกับวัด ทำบุญกับส่วนรวม ทำบุญกับส่วนตัว เขาก็สมควรที่จะสำเร็จในทุกด้านที่เขามุ่งหวัง ยายเพ็ญก็ขออวยพรให้พิมรี่พายขายทุกอย่าง เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทอง และสุขภาพกายใจที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป มั่งมีสีสุขอุดมสมบูรณ์และผาสุกทุกอย่างนะจ๊ะ พิมรี่พาย และขอบคุณที่ยายเพ็ญได้ดูคลิปที่ไปถ่ายที่ภาคอีสาน ขอบคุณมากค่ะ ก็คงจะเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีธุระหลายอย่างที่จะต้องทำ เมื่อวานนี้เกิดเรื่องนิดหน่อย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังวันหลัง เป็นเรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องที่จะทำวันนี้ เพราะว่าคนที่เช่าห้องอยู่ข้างๆ เข้ามาเช่ายายเพ็ญนะคะ แล้วตอนนี้ เข้าไปรักษาตัว ช่วงที่เขาไปรักษาตัวนี้ และในวันนี้ยายเพ็ญจะโทรศัพท์ ไปหาตำรวจ จะไปแจ้งความ เรื่องเขาค่ะ และน้องชายเขาก็มาเมื่อวาน ก็ได้คุยกันกับน้องชายเขา แล้วก็จะโทรศัพท์ไปหาเขาเรียกภาษานอร์เวย์ที่นี่เขาเรียกว่า คือไม่ใช่ทนายความแต่เป็นผู้ตัดสินให้ คือเขาจะมาให้ไอเดีย และให้ความคิดเห็น เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน และเรื่องวันนี้ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังวันหลังนะคะ วันนี้เพียงแต่มาเล่าเรื่องพิมพ์รี่พายขายทุกอย่างให้ฟัง อดไม่ได้ค่ะ เพราะว่ายายเพ็ญเป็นคนอีสาน พอได้ดูคลิปนี้ ก็เลยอยากจะออกมาขอบคุณเขาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พิมพ์รี่พาย แล้วคุยกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ